สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Tzarbikeshop นะครับก็จะพามาดูรีวิวตัวท้ายกลไกปุ่มกดนะครับผมก็ตัวนี้เป็นของแบรนด์ควายบินครับ
ซึ่งท้ายตัวนี้จะแตกต่างจากท้ายสั้นรุ่นก่อนๆยังไงบ้างครับ
สำหรับตัวท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถพับเก็บหรือกางออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวพิเศษเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นระบบกลไกล็อกนะครับผม
ก็จะใช้เป็นระบบกลไกล็อกแทนที่จะใช้แม่เหล็กเนาะก็จะหมดปัญหาเรื่องท้ายสั้นตกเองหรือว่าแม่เหล็กเสื่อมสภาพแน่นอนนะครับทุกคน
ใช่ครับ สำหรับตัวเวลาเราจะพับนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดปุ๊บแล้วเราก็พับเก็บไว้นะครับ มันก็จะมีกลไกล็อกไว้ให้เรานะครับ ไม่ให้ตัวท้ายเราตกลงมาครับผม
ซึ่งท้ายตัวนี้สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยไหมครับผม
ตัวท้ายใส่ได้กับรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดยึดน็อตนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ แล้วก็สำหรับบางรุ่นที่อาจจะต้องใช้ขายึดเฉพาะรุ่นด้วยนะครับ เราก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันครับผม
ซึ่งขายึดเฉพาะรุ่นก็จะออกแบบมาสำหรับแต่ละรุ่นเลยเนาะก็สามารถเอามาติดตั้งเพิ่มกับตัวท้ายสั้นตัวนี้ได้เลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะติดตั้งให้ดูกับตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
kawasaki Z650 นะครับผมก็จะเป็นโฉม 2017 นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับผมก็วิธีติดตั้งนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ถอดตัวท้ายเดิมของตัวรถออกก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ถอดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ซึ่งเวลาเราถอดท้ายบังโคลนเดิมออกนะครับผมท้ายเราก็จะโล่งๆแบบนี้เลยเนาะเราก็จะมองเห็นจุดยึดแบบนี้เลยนะครับทุกคน โดยขั้นตอนต่อไปให้เราทำยังไงต่อครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็ทำการประกอบนะครับ ตัวท้ายนะครับเขาก็จะมีตัวขายึดไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการติดตั้งไฟเลี้ยวก็ให้ประกอบให้เรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่ครับผม
พอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งง่าย ๆนะครับ เราสามารถยึดน็อตนะครับ กับตำแหน่งเดิมของตัวรถได้เลยครับผม
ก็สามารถแทงน็อตขึ้นไปแบบนี้นะครับผมก็แนะนำให้แทงน็อตขึ้นไปเสมอเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่งั้นเราจะไม่สามารถพับได้นะครับทุกคน
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตอนที่ติดตั้งตัวท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาติดตั้งเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วตัวนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรกันหรอครับ
สำหรับตัวท้ายนะครับก็จะเป็นตัวติดกับป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถติดกับป้ายทะเบียนได้กรอบทุกแบบเลยนะครับผม
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะแตกต่างจากท้ายเดิมยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับตัวนี้พิเศษเลยนะครับ มันจะสามารถพับเก็บได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ จะเป็นกลไกนะครับ ก็ซึ่งเวลาเราจะพับเก็บนะครับ เรากดที่ปุ่มล็อกนี้นะแล้วเราก็พับเก็บได้เลยครับผม
เวลาพับเก็บเสร็จแล้วก็จะแนบซุ้มสวยงามแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกเนาะตัวนี้จะใช้เป็นล็อกกลไกนะครับแทนที่จะเป็นแม่เหล็กก็หมดปัญหาเรื่องมันกางออกเองหรือว่าตกเองแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้จะแข็งแรงมากเลยนะครับผม แล้วก็เวลาที่เราจะกางออกนะครับเราก็กดที่ตัวปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็กางออกไปได้เลย
ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วส่วนเรื่องอายุการใช้งานล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็อายุการใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เคลือบสี Powder Coat มาให้นะครับป้องกันสนิมนะครับช่วยถนอม อุปกรณ์ของเรานะครับผม
ก็จะทำให้เราสามารถใช้กันได้ยาวๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะทางร้านอยากจะแนะนำท้ายสั้นกลไกกดนะครับผมจากแบรนด์ควายบินไว้เป็นอีกทางเลือกนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ